หลังจาก เสร็จงานทางศาลาแล้วครับ ทางผู้ซอยเพิ่นก็มาขึงฝ่ายแล้วพี่น้องเด้อ ขึงฝ่ายรอบหมู่บ้านครับ ดึงไปเลยดึงไปเลยบ่เป็นหยังนิดหน่อยบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ตึงเองมัน ทางผู้ซอยเพิ่นก็พา ลูกหลาน มาขึงฝ่ายรอบหมู่บ้านครับ นี่ละตรงไปเลยตรงไปเลย เออตรงไปเลย ฟาด ฟาดขึ้นสังสีสายเขียวไปเลย ขึงฝ่ายรอบหมู่บ้านนะครับเด้อ มื้อแรกก็จะเริ่มสวดเป็นคืนแรกครับสวด ตั้งบุญคุณครับ หมู่สิบห้าเฮา เสร็จพิธีทั้งศาลาแล้วพี่น้องก็ เตรียมหลายสิ่งหลายอย่างไปทั้งศาลาเสร็จแล้วก็ลูกหลานก็ทั้งผู้ซอย เพิ่นก็สิมาขึงฝ่ายรอบหมู่บ้านนะครับเด้อ ขึงฝ่ายรอบๆหมู่บ้านนะก็พี่น้องผู้ใดเฮียนอยู่ใกล้ทางหรือบ่ใกล้เพิ่นก็จะเอาฝ่ายมาต่อ มาต่อไปเขาเฮียนเขาซ่านเจ้าของ แต่ก็ตอนเย็นก็ ก็สิมีการตั้งบุญคุณศาลาพี่น้อง ทางพระคุณเจ้าเพิ่นก็จะมาสวด ตั้งบุญคุณศาลา คืนแรกครับ ตอนนี้ก็ทางผู้ซอย และลูกหลานเพิ่นกำลังมาเตรียมกันอยู่ครับ ดึงฝ่ายไปครับ ดึงฝ่ายไปอ้อมบ้านนะครับอ้อมหมู่สิบห้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเมืองเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ฝนมันตกทางอื่นเนาะ
ตัวเขาเองมาห้องมาขึ้นว่าจะตัวเขาตก
แม่น แถวไอ้ หมู่บ้านนี่มาหนองบัวน้อยก็ตกเลย
เมื่อนี่
แม่น กระนวนก็ตก พายุนี่มันบ่เข้าทั้งเฮาเพราะว่าแต่มันเข้ามันเข้าเข้าเสียดเสียดขอนแก่นฟังทั้งพุ่นไหม เสียดขอนแก่นมาทั้งพุ่นไปเพชรบูรณ์ไปขึ้นไปหนองคายไปไอ้อุดรพุ่น เพราะว่าวังสามสี่มื้อหันมันลงไปสุพรรณ
บ้านนี้ว่าแถวห้องนี่บ่มีเลย
แถวเฮามันหลวงปู่บ่ให้มาหรอกพายุ
แม่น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 
หลวงปู่มันบ่ให้เขามาหรอกขนาดทางอื่นเขาบ้านพังหึมหำหึมหำอยู่เฮาบ่กล้ามาไกลนะ
หลวงปู่เพิ่นบ่ให้เขามาเถอะ
แม่นแม่น
นอกจากสิรถ
สุพรรณสามร้อยหลังคา วังสามสี่มื้อ อุดรก็เก้าสิบกว่าหลังคา หลังคาเพิ่งเลย
เดือบเลยสิ
แม่น หมู่บ้านอุดรก็ตกเด้ อุดรก็ตกหมู่บ้านน่ะตกแห้งอยู่ มันสิตกรอๆเขื่อนไปหาหนองบัวลำพูไปอุดรนะแต่เฮาบ่ค่อยตกนะ
เมื่อคืนนี่เอา ยังมาต้องอยู่ก็มี
แต่ว่าไฮ่หนึ่งมันเฮ็ดแห้งได้อยู่แต่ว่าไฮ่หนึ่งก็ข้างหนึ่งมันซุ่มอยู่นะ ข่าวว่าสิลงไปเมืองอยู่มื้อแลงนี่ล่ะ
บัดนี้ บ่มีน้ำแล้วครับ บัดนี้ ผู้ซอยเขามารถอยู่ที่กันเพิ่นเหนียว ล่ม ว่าเป็นจังไดจังให้มันล่มแล้วผมมือมือลงไปมันก็เอานี่ตั้งรถแล้วมันก็ปวดแล้วหรอ
บ่เฮ็ดเป็นแงมบ่
จริงๆแล้วว่าสิไปน้ำสายไงเด้
คือบ่ไปพี่เลย สายใหญ่พี่เลย
ไปน้ำสายไง สายหน่อยเพิ่นบอกมาดึงเอา
เออว่าสายใหญ่เลย
ตรงไปเลย ก็บ่ตรงไปสายดอกมีหอนเฮียนพยาบาลนี่
มีสาวไม่เฮ็ดแง้มไม่สาวไม่เฮ็ดแง้มนะ มีแง้มบ่ไม่สาว
บ่มีมันก็ซ้ำนี่เพราะว่าปลายมันแตก
เดี๋ยวส่งให้
ดึงเขาแม่เฮียหลังนี่ดึงเขาไป
นั่นล่ะไปก่อสังกะสีอ่ะ อย่าถือประตูเวลาลากประตูขาดเด้
ว่าทุกว่างานครับ ทำเป็น ทำไม เอา สองรอบเนาะ ตามตึงตามตึง เดี๋ยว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 
มันบ่คือแง้มเขาจังว่า มันต้องเป็นแง้ม นี่ครับกำลังครึ่งฝ่ายแล้วครับเด้อ ก็จะครึ่งรอบหมู่บ้านเนี่ยครับ ค่ะในกอกในซอยพี่น้องเฮาก็จะเอาฝ่ายมาต่อ อันนี้ผู้ซอยเพิ่นกับหลานนะก็ กำลังเอ่อปล่อยฝ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง ครึ่งฝ่ายไปตามหมู่บ้าน <laughs>
ไปบ่หอดจอบบ่ถึงเฮ็ดจังได เออเพิ่นมาต่อเอาโลด
จังว่าเขาเจ้าเห็นแนวใดทุกปีเนาะ
ทุกปีเขามาต่อให้
บ่ฮู้นำ
ไปใช้ไปเนี่ย
ปีเขาบ่ต่อให้เฮาเด้
บ่
เขาต่อเอง
เขาเขาเส้นไหน
เขาเฮียนต่อยเรียนนี่เป็นไงสุเจ้าเท่านั้น
เอา เห็นบ่
มันก็ไปเมียนไงเอาได้มันบ่พอเด้เฮาสิจังได
ผมมันบ่พออย่าง มันส่งหลายสิแล้วให้ไปทำ
อืมได้มันบ่พอแหม
อืม สิบม้วน
เบิก
เบิกจักสองร้อย
อืม
บ่พอเฮาจังเบิกเพิ่นไปซื้อเฮาต้องคืนศาลาก่อน ดึงซอยนี่ไปเฮียนมันนี่เราเข้าไปเฮียนศาลานั่น
ตรงไปนี่เลยเฮียนผู้ใหญ่แก่นนี่
อืมนั่นล่ะดึงไปซอยนั่นล่ะเข้าไปหันละ
ซอยซอยน้อยไปทางเขาติ
ซอยน้อยบ่เข้าให้เขาดึงผ่านเฮียนกันไปเอาทุกปีปกติเขาก็บ่ต่อยเฮาอยู่แล้ว
อืม บ่ ไปนี่ไปเฮ็ดศาลาอ้อมเฮียนแม่ใหญ่นู่น
อืมนี่ไปตั้งต้นแล้วเฮียนพญาจุกนี่
สลาจะไปยัง
ฮะ
ศาลานี่ก็ต้องใส่เด้ศาลาเฮานี่
สลาไม่เขาเนี่ยเขาก็
ก็นั่นแล้วเฮาก็ไปตั้งศาลานี่เขาไปพุ่นเลยปะ
เอาจากให้เลย
กลับไปศาลาก่อนที่เก่าสิได้เอาไปคืนตั้งศาลา
แม่นตัวตัวนี้แรงตัวนี้ก่อนนี่
อืม
แรงหัวเสียเขาหน่อยหลาย
อืม อันนี้เขาก็จังได้ออกซอยนั่นพุ่นสิโป่งไปตั้งเฮียนแสนตั้งพุ่นบ่พอ
ไปหาศาลาก่อนเราอยู่ศาลาล่ะผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าเฮาสิได้เอาไปเขาศาลาอยู่แล้วเพราะว่าเฮาตัดไปหันมา
แม่น
มาเป็นเครื่องได้คน
ฟังเดียวเลย ฟังเดียวมาเลย เดี๋ยวมันจะดึงขามไปเอง มาขึ้นหลังคาไม่ใช่ฟรี ท่านในผู้ซอยก็กับหลานกำลังขึงฝ้ายไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ ฝ้ายเฮาก็สิบ่พอเฮาก็สิได้ไปซื้อเพิ่มอีกพี่น้อง เพราะว่ามันก็เมื่อวานเฮาก็กวางอยู่ครับมันก็ต้องใช้ฝ้ายได้ครับพี่น้อง นี่ครับประเพณีเฮาเป็นแนวนี้พี่น้อง ทำบุญเบิกบานพี่น้อง ทำบุญศาลากลางบ้าน เขาเอิ้นทำบุญเบิกบานทุกปีครับ ทุกปีสิมีมีประเพณีครับหลังจากสงกรานต์แล้วเราก็สิทำบุญเบิกบาน สวด ตั้งบุญคุณศาลากลางบ้านก็ สามวันครับ วันที่สามก็ ตักบาตรครับ ตักบาตร ถือว่าเสร็จวันที่สามพี่น้อง
ไปดึงไปมันถึงถึงมันล่ะ โอเค ไป
ถือเด็กกินผู้ยางซึ่งเขาบ่ได้กิน มันหลุดคือเก่าคันเฮาบ่หมุนเพราะว่าทางนี้เพิ่นก็สิดึงมามันก็สิหลุดลง
แม่น ไปพุ่นเลยประตูเฮียไม่นางพุ่นเลยดิ่งไปเลยเพราะบ่มีรถผ่านทั้งนี้ ไปประตูเฮียไม่นางเลยไปเกี่ยวไว้ผมบังเดียวเลย
มีมีรถจะมีรถเขาว่ารถใหญ่เขาว่า บ่บ่ครับ กับเกี่ยวหัวเข้าขา รถมีอยู่รถ รถหยัง รถ ยังมุมบ่